สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ OdyssEy Archery ของเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมคันธนูของ JUNXING รุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด ของเรานะคะ คันธนูรุ่นนี้จะมีความพิเศษสุดก็คือเป็นสไตล์ Target Bow หรือสไตล์สปอร์ตที่คนไทยเรียกกันนะคะ และที่เห็นอยู่นี้นี่ค่ะ ก็คือจะมีคันสีน้ำเงินนะคะ และที่แขวนอยู่บน shelf นี่ก็จะเป็นสีแดงค่ะ คันธนู JUNXING M หนึ่งศูนย์แปด ของเราจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีคันสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงคันนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีขาวอีกหนึ่งสีค่ะ สีดำแล้วก็สีเหลืองค่ะ เลือกได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของคันธนูรุ่นนี้กันนะคะว่ามีความพิเศษอะไรกันบ้างนะคะ คันธนูสไตล์สปอร์ตหรือ Target Bow ของเราเห็นไหมคะ ตัวลิ้นเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมามากเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ มาพร้อมกับชุด damper ของเราออกแบบตัวอักษรนะคะ ฟอนต์เป็นภาษาอังกฤษคำว่า Phoenix ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยแล้วมีสองด้านด้วยกันนะคะ ทีนี้ตัวคันธนูตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ มีป้าย tag มาให้ด้วยนะคะ ของโรงงาน JUNXING ของเราค่ะ ความพิเศษสุดอีกแบบหนึ่งก็คือปกติคันธนูของ JUNXING เนี่ยจะทำสายแล้วก็ตัวชุดสายทั้งหมดเนี่ยจะออกเป็นสีดำล้วนค่ะ แต่ครั้งนี้ดูนะคะ ออกแบบสีดำขาวค่ะ ตัดกันสวยงามเลยค่ะ ทีนี้มาดูนะคะ คันธนูตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็คือระยะห่างหรือ break height ของเรานะคะ จากตัว grip ไปจนถึงสายธนูนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ ความยาวนะคะ จากแคมบนถึงแคมล่างของเราเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวความแรงปอนด์ของเราเนี่ย คันธนูรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับความแรงได้ตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าสิบห้า แอล บี เอส ค่ะ ซึ่งความแรงที่ สามสิบ แอล บี เอส ส่วนใหญ่ก็เป็นที่นิยมกันนะคะ ผู้ ผู้ชายก็ใช้ไม่เกินสูงสุดก็ สี่สิบ ปอนด์นะคะ หรือ สี่สิบ แอล บี เอส สำหรับสไตล์ recurve นะคะ แต่สำหรับสไตล์ สปอร์ตเนี่ยก็อาจจะปรับความแรงได้เยอะกว่านี้เพราะว่าคือสามารถ มันมีจุด let off ของเขานะคะของคล้ายๆกันกับสไตล์ compound อะค่ะทีนี้นะคะเรามาดูเหลืออะไรอีกก็จะมี ระยะน้าวสายนะคะระยะน้าวสายของคันธนูคันนี้สามารถปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึง สามสิบจุดห้า นิ้วกันนะคะก็คือปรับได้ตั้งแต่สั้นถึงยาวนะคะใครมีช่วงตัวที่สูงก็คือปรับได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะแล้วมาดูตัวชุดแคมของเราเนี่ยนะคะสังเกตไหมคะคันธนู ของเราเนี่ยจะมีรุ่น JUNXING N เอ็ม หนึ่งสามหนึ่ง กับตัวรุ่น เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะคะที่ไม่เหมือน compound ตัวอื่นก็คือจะมีน็อตสองตัวค่ะสองตัวเนี่ยซึ่งน็อตตัวในเนี่ยเราจะไม่สามารถ ขันได้เพราะว่ามันจะติดลิ้นลิ้นทั้งสองด้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการปรับระยะน้าวสายหรือระยะ draw range ของเรานะคะก็แนะนำให้ ให้คลายความแรงปอนลงนะคะก่อนก่อนที่เราจะปรับระยะน้าวสายหรือระยะ draw range ของเราก็คืออย่างที่แจ้งค่ะการปรับความแรงปอนให้ลดลงก็คือคลายน็อตตรงปลายลิ้นเนี้ยค่ะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะสักประมาณสองรอบค่ะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ทำเหมือนกันให้เข้ากันทั้งสองด้านหลังจากนั้นเราก็ใช้มือเรานะคะช่วยบิดนะคะบิดตัวแคมตัวนี้ค่ะแล้วเราก็น็อตตัวที่หนึ่งนะคะ เราสามารถขันได้เลยอะค่ะแล้วก็สามารถขันให้หลุดได้เลยค่ะแต่น็อตตัวที่สองค่ะแนะนำให้คลายออกไม่ต้องหลุดนะคะก็ยังคงไว้ที่เดิมแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้มือนะคะหมุนปรับตามระยะ draw range ที่เราต้องการนะคะแล้วก็ขันน็อตกลับคืนไป ทำทั้งสองด้านให้เหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ ปรับความเรความแรงนะคะให้ได้เหมือนเดิมก็คือหมุนน็อตตรงลิ้นเนี้ยกลับที่เดิมตามที่เราต้องการค่ะทีนี้เรามาดูนะคะในชุดคันธนูตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะในคู่มือเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำวิธีการเก็บรักษาอะไรต่างๆรายละเอียดคุณสมบัติของคันธนูตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีประแจมาให้นะคะประแจที่เมื่อกี้อธิบายเรื่องของการปรับระยะ draw range นะคะก็จะมีปรับประแจมาให้สองตัวประแจตัวใหญ่เนี้ยสำหรับปรับความแรงปอนนะคะตรงนี้ส่วนประแจตัวเล็กเนี่ยสำหรับขันน็อตสองตัวตรงนี้ค่ะตรงชุดแคมของเราเนี่ยค่ะซ้ายขวานะคะมาสองชิ้นด้วยกันค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคันธนูตรงเนี้ย ทางต่างชาติเขาจะ วัดมาจากโรงงานอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แอล บี เอส แต่ทีนี้เราคนไทยเรามาดูกันว่าคันธนูตัวนี้จะหนักกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวตามมาวัดกันค่ะ นี่นะคะ เครื่องวัดน้ำหนักของเรา ถ้าเป็นกิโลกรัมแล้ว เสร็จแล้ว อ่ะ มาดูกันค่ะ ว่าน้ำหนักคันตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูกันค่ะ มาเช็คว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ค่ะ สองจุดสอง กิโลนะคะ ตัวเนี้ยความน้ำหนักของคันธนูตัวนี้ค่ะ แล้วอย่างที่บอกค่ะ คันธนูตัวนี้จะออกสไตล์ Target Bow นะคะ ซึ่งทุกท่านก็สามารถใช้เป้าหรือ Target ของเราเนี่ยค่ะ ยิงในสนามที่บ้านหรือพื้นที่ในบ้านของตัวเองนะคะ ที่มีพื้นที่ แต่ถ้าสำหรับนักกีฬาหรือคนที่สนใจจะเข้าแข่งขันนะคะ ทางสนามเขามีกฎกติกาการแข่งขันอยู่แล้วค่ะ ก็คืออุปกรณ์เสริมที่ใช้จะต้องออกสไตล์สปอร์ตค่ะ เพราะฉะนั้นก็หาเลือกตามความชอบของตัวเองได้เลยค่ะ พวก stabilizer หรือตัวการสั่นสะเทือนเนี่ยค่ะ การให้เพิ่มความเสถียรนะนะคะ พวกชุด release ทุกอย่างก็ต้องออกสไตล์สปอร์ตนะคะ สไตล์ Target Bow แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าคนที่ไม่ได้ต้องการแข่งขันหรือลงไปแข่งขันกีฬานะคะ ก็สามารถใช้สไตล์ Hunting ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้อุปกรณ์เสริมสไตล์ Hunting ได้เช่นกันค่ะ จะมีเป็นเซตมาให้เลยนะคะ ก็เห็นไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันธนูของ JUNXING M หนึ่งศูนย์แปด ของเราสวยงามไหมล่ะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ OdyssEy Archery บ๊ายบายค่ะ